ราศีนะคะที่ในเร็วๆนี้นะคะ เขาจะมาง้อขอคืนดีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า story เรื่องราวเป็นอย่างไรมีราศีอะไรบ้างมาฟังกันได้ในคลิปนี้ค่ะ ต้องบอกว่าในสถานการณ์ปัจจุบันมีรู้สึกว่าจริงๆอ่ะตัวคุณอ่ะอาจจะมีการแสดงออกในเชิงที่ดูนิ่งมาก เย็นชามากนะคะ เหมือนกับคนไร้อารมณ์ไร้ความรู้สึก แล้วก็มีท่าทีที่เหมือนกับว่าพร้อมจะปะทะได้ตลอดเวลา แต่ถามว่าจริงๆอ่ะคุณแบบตึงขนาดนั้นอีโก้สูงขนาดนั้นไหมก็ไม่ได้ขนาดนั้นหรอกลึกๆอ่ะมันเหมือนตัวคุณก็ยังรักเขาก็ยังรู้สึกดีกับเขานะคะ เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะมองว่าเขาอะ treat คุณในเชิงที่แบบเหมือนเพื่อนอะที่เหมือนกับว่าไม่ค่อยได้ดูแล ไม่ได้ใส่ใจอะไรขนาดนั้นมันเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างจะนิ่งๆไม่ค่อยกระตือรือร้นหรือว่าบางทีพอคุณเหมือนนิ่งทีเขาถึงจะเข้าหาทีอะไรประมาณนี้ได้ ในขณะที่ตัวคุณเองอาจจะมองว่าคุณน่ะควรได้รับการปฏิบัติในเชิงของการเป็นคนรักหรือเป็นคนคุยที่มากกว่านี้ควรจะได้รับเกียรติมากกว่านี้นะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณน่ะเริ่มมีการคุยในเชิงจะลดความสำคัญลง หรือเป็นลักษณะที่แบบบอกเลิกนะคะ ไม่อยากไปต่อได้นะคะ ในขณะที่ตัวเขาเองนะในช่วงแรกมีคิดว่าเขาก็เหมือนกับไม่ค่อยรู้สึกอะไรนะ กับการที่คุณจะตัดจบไม่ไปต่อกับความสัมพันธ์นี้หรือแบบโอเคงั้นเราห่างๆกันเรานิ่งๆกันไปดีกว่า ตัวเขาเองนะคะก็โอเคจะไปสนใจเรื่องอื่นแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการไปเดินทางไปทำนู่นทำนั่นทำนี่นะคะ ซึ่งเขาเองอะ ออกแนวว่าเขาเป็นคน self เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองเขาคิดว่าเขาอยู่ได้ไม่เป็นไร คุณนั่นแหละที่จะอยู่ไม่ไหว คุณนั่นแหละที่จะเป็นฝ่ายมาตามใส่ใจตามง้อเขาเองมากกว่าอะไรแบบนี้นะคะ คราวเนี้ยพอเหมือนตัวเขาแบบได้มีการแบบเคลียร์กับคุณชัดเจนว่าโอเคงั้นเขาก็หยิ่งเหมือนกันนะเขาก็มีอีโก้เขาก็จะไม่ทำอะไรก็อยากให้ treat แบบเพื่อนใช่ไหมอยากต้องการเวลาส่วนตัวไม่อยากคุยใช่ไหมได้ก็ตามนั้นก็ได้ค่ะ แต่เมื่อผ่านไปช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคะมีรู้สึกว่าอยู่ดีๆเขาก็รู้สึกคิดถึงคุณขึ้นมารู้สึกแบบว่าเฮ้ยนึกถึง moment ดีๆที่คุณแบบกับเขาได้คุยกันได้หยอดกันได้พูดจาดีๆให้กันหรืออะไรประมาณนี้ได้นะคะคราวนี้มันก็เลยทำให้ตัวเขาอะค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออทำไมเขาจะต้องอีโก้สูงขนาดนี้ทำไมเขาปรับตัวเองเพื่อคุณทำไมต้องทำให้คุณเครียดแล้วก็รู้สึกทุกข์ใจขนาดนี้ด้วย มันก็เลยทำให้เขาอะเหมือนกับจะเริ่มมีการลดอีโก้ตัวเองนะคะแล้วก็อยากจะเหมือนยื้อแล้วก็ประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้เพราะเขารู้สึกว่ายังไงเสียคุณน่ะก็เป็นคนที่สำคัญต่อใจเขามากๆเป็นคนที่ถือว่าเขาซีเรียสจริงจังเลยแหละมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าโอเคเขาจะ action อะไรบางอย่างนะเขาอาจจะเดินทางมาหาหรือพยายามทักหามาง้อทาง social นะคะเพื่อให้คุณแบบว่ารู้สึกดีกับเขาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีราศีอะไรบ้างนะคะมีราศีพิจิกค่ะ ราศีกันย์ค่ะ ราศีมังกรและสุดท้ายค่ะเป็นราศีพฤษภค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะคะแล้วก็กดคอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ